คิดยังไงกับการไปเดทกับคนที่โตกว่าเรา
อ่า ใครจะตอบก่อน
คิดว่ามีความสุขนะครับ เพราะว่าเราก็ไปมาแล้ว อะไรนะ
โตกว่า
ต้องโตกว่าเฮียใช่ไหม
อืมโตกว่าเฮีย
เอ้าแล้วหนูไม่ได้เหรอ
ตอนที่ผมจะตอบก็คือที่เฮียตอบเมื่อกี้เลย ชอบแบบชอบอยู่คนที่โตกว่าอยู่แล้วเพราะว่า เราก็
เขาจะดูแล
เด็ก
โตกว่าเท่าไหร่โตกว่าแบบเท่านี้ได้ไหม
สักเท่าไหร่
เท่านี้ได้ไหม
20 เซน
โตกว่าสัก9 ปีครับ
บ้าบอเราดื้อไม่ได้ป่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ Oh My Sister อ่ะงงทำไมเหลืออยู่สองคนหน้าเบียดกันอยู่สองคน
วัน
พี่ไปไหนคะ
พี่พีมเขากำลังทำงานอยู่เครียดมาก แต่วันนี้เราจะเอาขนมมาแบ่งพี่พีมกัน
เออเพราะนางแบบน่าจะต้องอยากเคี้ยวอะไรแน่ๆเพราะตอนเนี้ยกำลังแบบอยู่ในช่วงบ่ายแล้วอะคิดว่าน่าจะง่วงปิ่มๆแล้วก็อยากเคี้ยวหิวโวยวายแน่นอนงั้นเดี๋ยวเรา
ไปหาพี่พีมกัน
เย้ พิมกินอะไรอ่ะ
กินโยเกิร์ตอยากกินอะไรแบบอร่อยอร่อยแต่ไม่อ้วน แต่โยเกิร์ตก็อร่อยแต่ไม่มี texture
texture คือไงเคี้ยวเคี้
อยากเคี้ยว
เนี่ย บ้าบอเจ้าพอดีอยากกินสตรอเบอรี่ด้วยใช่ปะ
ในส่วนสตรอเบอรี่
นี่เลยมือ
อะไรอะเสียงดังแควก
ของใหม่มาแรงจ้า
ยังไง
ซันไบรสสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะ
เฮ้ยมาเป็นกระป๋องเลยเหรอ
มือกูพูดเลยว่า กินโยเกิร์ตอย่างเดียว เอาแล้ววัยรุ่นไม่กินกัน
จริงเหรอ อันนี้คืออะไรไหนอันนี้
ต้องบอกว่าอันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
อินมากๆในหมู่คนรักสุขภาพ
อ่ะ
ยังไง
ยังไง
พี่จะบอกว่าอร่อยมากแล้วก็หอมมากด้วยลอง
ชิมแล้วเหรอ
ดู
ก่อน
ดูมาถังใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ชิม
กลิ่นหอมนัวเฮ้ยกินโยเกิร์ตเดี๋ยวชิมก่อนไหนชิมเด้
ลองสิ
ลอง
เป็นไง
เป็นไงยังไงสตรอเบอรี่ฉ่ำๆมาก
อืม
ใช่
ไม่บ้าบอ
ก็คือเป็นสีชมพูตรงนี้
เพราะว่าปกติไม่ได้เห็นซันไบมีสีชมพูแล้วคือแบบหนึ่งแผ่น
อืม
ตอบโจทย์กับเมื่อกี้ที่กำลังกินเพิ่งกินโยเกิร์ตอยู่แล้วเพราะเมื่อกี้เนี้ยเฮ้ยใช่
ใช่
ใช่เลยคือแบบมันมีความแบบ
กรุบกรอบนะ
กรุบกรอบแล้วคืออ่ะตอบโจทย์ที่พูดว่าแบบอยากกินโยเกิร์ตแต่อยากมี
แต่
texture
อืม
รสสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
คือกลิ่นมันแบบเอาอีกแล้วต้องใช้คำว่ากลิ่นมัน
จิ้มนะ
ตีเข้าหน้ามากว่ามันเป็นโยเกิร์ตมากๆอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้กินเดี่ยวๆก็คือดีมากไหนน้องกินคู่โยเกิร์ตสิ
เป็นไง
สตรอเบอรี่ด้วย
อร่อยนะชอบมาก
หืมเธอ มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนเธอกินเป็นแบบซีเรียลอาหารเช้าอะ
ใช่
ที่แบบเธอสามารถเอาโยเกิร์ตมา mix กับเหมือนแบบซีเรียลแล้วเขาช่างเหมือนซีเรียลเหลือเกิน
ใช่เราว่าแบบกินเดี่ยวๆก็อร่อย แต่พอแบบจิ้มจุ้มคู่กับโยเกิร์ตอะเราก็ได้อีก feel หนึ่งเว้ย ทั้งหอมทั้งได้เคี้ยวทั้ง
จะบอกเลยว่าสำคัญเพราะว่าเขาเป็นอะไรเป็นขนมธัญพืชเขาใช้อบแทนการทอดแล้วก็เชื่อว่า
อร่อย
คนแบบซิดพรีผู้รักสุขภาพ
รักสุขภาพมาก
กินง่ายกินง่ายมากอย่างเงี้ยก็คือกินยังไงก็
เฮ้ยแต่อันนี้ confirm จริงนะ
จะบอกว่ากินยังไงซิดไม่รู้สึกผิดแน่นอนเลย
เราชอบที่กลิ่นเขาหอมอ่ะ
เปิดมาหอมเลย
จริง
แล้วเวลากินคู่โยเกิร์ตมันเหมือนกินซีเรียล
เฮ้ยมันสดชื่นเว้ย
กินเพลินๆนะ
เฮ้ยเขาทำมาดีมาก
เนี่ยบ่ายๆซิดนั่งปั่นงาน
เออจริง
จุ้มไปเรื่อยๆงงๆหมดถุงนะ
เฮ้ยหมดกินคนเดียวหมด
แต่จริงๆกินคู่กับโยเกิร์ตคือมันดี
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะมันสดชื่นเฮ้ยมันเป็นความสดชื่นอาจจะขออธิบายความสดชื่นหน่อยเพราะตอนแรกอันนี้เป็นรสชาติเซอร์ไพรส์หนึ่งอย่างที่จริงๆเราเป็นรสชาติโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เป็นรสชาติที่ทุกคนคุ้นเคยหลายๆคนต้องแบบคุ้นเคยมากๆมั่นใจแต่พอนำมาจิ้มมันสดชื่นเว้ยเฮ้ยเอาดีๆเหมือนตอนบ่ายๆที่ผมบอกเลยว่าแบบเราทำงานอะ
ใช่
อยากเคี้ยว
ง่วงๆเนาะ
ง่วงๆสักหน่อยสักกรึบ
เหมือนได้กินของหวานแต่ว่าไม่รู้สึกผิดขนาดนั้น
ใช่และที่สำคัญก็คือเขาบอกเลยว่าไขมันน้อยกว่า 40%
เหมือนเดิมตามสไตล์
ซันไบ คือกินแล้วไม่รู้สึกผิด
ก็ไปจัดได้เลยซันไบรสอะไรจ๊ะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ถูกต้องอร่อย
ซื้อได้ที่ไหนบ้างคะฝน
ก็เซเว่นทุกสาขาเลย
เนี่ยปั่นงานหนูเนี่ยเดี๋ยวจะมีไลฟ์ต่อนะ
ทำต่อ
ทำเสร็จหรือยัง
ทำงานต่อ
ไลฟ์แบบเตรียมหรือยังไป
เตรียมเดี๋ยวเราไม่แต่ง
เตรียมไลฟ์เลยไปเตรียมไลฟ์เดี๋ยวต้องไปเตรียมไลฟ์
แล้วยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่ไลฟ์ค่ะ bye สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำอะไรกันคะ
มาติดตามชีวิตดาวไลฟ์นั่นก็คือซิสบุ๋มนั่นเองแต่ว่าเรายังไม่บอกว่าซิสบุ๋มมาไลฟ์กับใคร
มีสองแขกรับเชิญ
ใช่แบบว่า
น้องเฮียเสียเจต้องดูเพราะว่ามีเฮียกับหนูอยู่ในนั้น
มาอยากรู้ใช่ไหมว่าใครวันนี้บอกเลยว่าเด็ดมากแน่ๆติดตามได้ใน vlog วันนี้ตามติดชีวิตดาวไลฟ์
ดาวไลฟ์
สวัสดีครับ
จบแล้วตอนนี้ ดาวไลฟ์แล้วก็น้องๆนะคะก็เปิดตัวแขกรับเชิญเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อยากให้แนะนำตัวเองสั้นๆ
คือ
พี่ซี ให้พี่ซีกับนิวแนะนำตัวอีกสักที
ครับ สวัสดีครับซีเครับผม
ครับสวัสดีครับนุนิวชวลินครับ
รู้ไหมผมฟังว่าเป็นดาวร้าย
ดาวร้าย
อะไรหรือเปล่าวะ
เขาไม่ร้ายเขาไม่ร้ายเรามาติดตามเบื้องหลังดาวไลฟ์เราไม่ร้ายแต่เราไลฟ์เพราะฉะนั้นก็คือจะมีคำถามประจำรายการเรา ซึ่งก็คือ เช่นแบบ10 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยหรือ5 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่ามากกว่าเราแบบ
โตกว่า
โตกว่า
อย่างเงี้ยกัน
คิดยังไงถ้าเกิดแบบคิดยังไงกับการไปเดทกับคนที่โตกว่าเรา
ใครจะตอบก่อน
คิดว่ามีความสุขนะครับเพราะว่าเราไปมาแล้ว9 ถึง 10 ปี
เฮ้ยจริงเหรอแล้ว
นั่นเราดูแบบไปกับใครมาไม่ได้บอกหยิบหยิบ
เขินมาก
แต่โตกว่าเฮียนะ
ฉันดูแล้วฉัน
อะไรนะ
โตกว่า
ต้องโตกว่าเฮียใช่ไหม
โตกว่าเฮีย
อ้าวแล้วหนูไม่ได้เหรอถ้าโตกว่าเฮียก็คือสมมติตอนนี้เฮีย29ก็ต้อง39อย่างเงี้ยหรอหรือว่ามากกว่า
อายุเท่าไหร่ก็เท่าไหร่ก็ได้แค่โตกว่าแค่ยังไงเฮียเรียกพี่อย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้คิดไงเลยครับผมรู้สึกว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคครับแต่ถ้าคิดว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าเราจริงๆก็น่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาน่าจะผ่านมากประสบการณ์มากกว่าเราน่าจะดูแบบว่ามีความรู้หรือว่าผ่าน อาบน้ำร้อนมาก่อนอะไรเจออะไรมาก่อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาน่าจะ take care ตัวเองเราได้ take care เราดูแลเราได้มากกว่า
เน้นแบบสายดูแลอ่ะถูกต้อง
ให้คะแนนคำตอบจริงแต่ระหว่างที่ตอบถึงฉันเขินมาก
ฉันแต่ถูกไปจริงแต่คิดว่าแบบ
นิวน่าจะตอบได้ดีเพราะว่าเขา
ให้หนูตอบมาตาหนู
แบบหนูน่าจะชิน
คำตอบที่ผมจะตอบก็คือที่เฮียตอบเมื่อกี้เลย
คือยังไงนะเราตอบเขามา
ผมก็จะบอกว่าก็ดีครับชอบแบบชอบอยู่กับคนที่โตกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเราก็
เขาจะดูแล
เด็กเราก็ยังเด็กอยู่เลย
ถ้าถามว่าโตกว่าประมาณเท่าไหร่ถึงเราจะรู้สึกว่าแบบเราส่วนตัวชอบคนที่โตกว่าอยู่แล้วปะ
ใช่
โตกว่าเท่าไหร่
80พูดเลย
ชอบโตกว่าอยู่แล้ว
โตกว่าเท่าไหร่โตกว่าแบบเท่านี้ได้ไหม
สักเท่าไหร่
เท่านี้ได้ไหม
20 เซน
โตกว่าสัก9 ปี
มาบอระบุชื่อไม่ได้เปล่า
แปลว่าคนอายุ30เฮีย29อยู่
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ต้องออกจากรายการอีกแล้ว
ปีนี้หนู 20
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ตอนนี้20 29ก็9
ครับ
ปีไง
เอออ่ะแล้วเป็นไง
ครับ
อืม
ไปเดทกับคนที่โตกว่า9 ปีอายุ29เรา happy ไหม
ดีอ๋อ ดีครับ happy
ดี เออคนอายุ 29 ดูแลเราดีไหม
happy ครับ อืมดีทุกอย่างเลย
โอ้
โอ้
ใช่คนอายุ
ย
ย
29มีตั้งหลายคนบนโลก
อิจฉาไม่ไหว
เลี้ยงดีไหม
เลี้ยงดีครับอืม
ใครเนี่ยบนโลกมีตั้งหลายคนอายุ 29
โอ้ ตาย แฟนคลับตอนนี้คือปิดอย่างนี้อยู่บ้าน
เออบีดบีดบีดเราบีดมากเราเขิน
เดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยว อ่ะคนนั้นชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไร
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れ。
คนนั้นชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไร
ครับ นี่ไง
นี่ไปแล้วหนึ่ง
ใช่เราไปกันมาแล้วครับผมไปมาแล้ว
อ่าแล้วเป็นไงเป็นไงเราดูแลดีมาที่เราไปเที่ยวกันมาเลี้ยงดี
ดีครับ
กินอิ่มทุกวัน
อืม กินอิ่มนอนหลับสบายครับ
เอ้ ย
เลี้ยงง่ายดีกว่าหนูเป็นคนเลี้ยงง่ายไปไหนก็ได้ชิ
เอ
เฮ้ยน่า
วๆถ้า
อ
รักอ่ะ
ตามความจริงก็คือชิลมากเพราะว่าหนูเป็นคนยังไงก็ได้
อ่า
อืม
สวีทอ่ะคันเข้าเลยค่ะ
เฮียก็ตามใจ
ถูกถ้าเกิดจะเลี้ยงง่ายขนาดนี้
ว่าเป็นไปไม่ได้
กับคนที่อยากไปเลยที่ไหนก็ได้เมตาเวิร์สเราไปได้หมด
เอาที่ที่สุด
ลงจันทร์ลงจันทร์ลงจันทร์
เราจะไปเมตาเวิร์สก็ได้เออ
เราไปลงที่ฉันก็มีอยู่จริงนะครับผม
อ่ะคิดถึงคนนั้นที่เราบอกว่าอายุมากกว่าแล้วเราจะพาคนนั้นอะ
อืม
ไปเดทที่ไหนเออ
อืม
อ่ะ
ของผมสมมติว่าหนูนิวอายุประมาณมากกว่าผมสัก10 ปีก็เป็นหนูนิวอายุ39เนาะ
อืม อืม
ก็จะพาหนูนิวไป
เขิน
ผมอายุ 39หรอ
พวกฉันคือหมดสิทธิ์แล้วยืน
ถ้าตอนหนูนิวอายุ39มันก็
หนูนิวจะมีหนวด
ต้องเปลี่ยนวิธีการเที่ยวแหละก็น่าจะไปที่ผ่อนคลายมากขึ้น
อืมอืม
ขึ้นภูเขาครับพาไปขึ้น
ผ่อนคลาย
ภูเขาเลย
ด้วยการพาหนูนิวนิวไปไต่เขา
หนูอายุ 39
ปีนเขา
เข่า
ปีน
เออ
เข่าข้อเข่าหนู
ภูเขาครับ
หนู
นิว
เขาหลุด
เดินไม่ไหวแล้ว
ยังยาวด้วย
เขาหลุดหรือเปล่า
เจ็บ
เข่าหนูนิวก็ไม่ไหว
เพราะว่าถ้าเราแบบยิ่งอายุเยอะเราก็ต้องแบบว่าดูแลร่างกายแบบว่าให้แบบยืดเส้นยืดสายให้
เขามีเหตุผลเขามี
เออน่ารัก
มันออกกำลังกาย
เหตุผล
มาก
เฮ้ยแต่ก็อยากไปพูดถึงก็อยากไปจริงเลยเนี่ยพูด
เฮียถาม เฮียถามจอยตัวเองดูด้วยนะ
อืม
ว่าจอยตัวเองยังไหวอยู่หรือเปล่าปีนเขาอะ
เอา สมมติครับผม
อ่ะเฮียตอบไปแล้วแล้ว
สมมติสมมติ
อ่ะเฮียตอบแล้วหนูนิวบ้าง
หนูนิวว่าไงบ้าง เฮียเขาพาขึ้นเขาแล้ว
อย่าไป
เอาแบบเวอร์ๆหมด
หนูจะไปไหน เอาที่อยากเลย
เวอร์ต้องเวอร์ขนาดไหนอ่ะ
เอาที่หนูอยากไปเอาที่หนูว่าอันที่หนูว่าดี
อ่าที่หนูอยากไป
อยากไปใต้ทะเลครับ
ใต้ทะเลไปภาค
โอ้
เฮ้ยอันนี้อยาก
ใต้
ทำไมคะทำไม
ไป
ใต้เหรอ
ไม่ ในทะเล
ทำไม
ทุกคนอันนี้
เลย
อ๋อ
เคยคิดแบบ
อืม
อยากพูดก่อนก็ได้
ดำน้ำเนี้ยเหรอ
ยากครับไม่รู้ว่าดูหนังเยอะแหละครับ
เพราะว่า
เฮ้ยจริงๆแบบมันน่าสนใจมากเลยนะแต่
ไป ไป
อยาก
มันก็แอบ
ใต้ทะเล
แบบแหวกว่าย
น่ากลัว
ใช่
ดำน้ำใต้ทะเลลึกอย่างนี้
ไปเมืองใต้ทะเล
เคยคิดว่ามันมีพวกดาวเทียมเอ็กซเรย์อะไรหรือเปล่าแบบใต้ทะเลลึกให้เรารู้ว่ามันมีอะไรอยู่ใน
อ่า
มันมีอะไรบ้างใช่น่าสนใจมากแต่ก็น่ากลัวนะ
ใต้ทะเลลึกบ้าง มันน่าค้นหามาก ใช่มันโคตรสารคดีอะไรมันลึกซึ้งมาก
เราก็ชวนเพื่อนไปไง
อืม
แอบถาม
ถ้าเรามีคนไปด้วยเราจะไม่กลัว
อืม
อ๋อ
เออ
จูงมือแหวกว่ายกันใต้ทะเล
คือตอนนี้เขาจะจับมือไปแล้วขึ้นเขา
ๆใช่เดี๋ยวผมจะไป
แอบ
ด้วยกัน
ด้วยกัน
ถาม
แล้วนะคะอ่ะโอเคค่ะตอบคำถามครบแล้วค่ะ
เราก็เลยมาง่ายๆ
ครบแล
เรียบร้อย้
วอ่ะสุดท้ายแค่ฝาก
ฝากได้แล้วดูมันดี 13คน
ให้แฟนคลับค่ะ
ครับผมก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมดูมันดิ
ครับ
Family นะครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางได้ทุกคู่เลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ support และ อยู่กันไปนานๆเลยนะครับ ฝากซีรีส์ด้วยครับ
ใช่ครับฝากพวกเราด้วยครับฝาก
แล้วก็ฝากดาวไลฟ์ทั้งสามคนด้วย
ดาวไลฟ์
Oh My Sister
Oh My Sister
โอเค วันนี้คิดว่าแฟนคลับจะฟินมากๆเลยนะคะจริง
ใช่ ต้องขอบคุณทางพี่ซีแล้วก็น้องนิวด้วยที่
น้องนิวมากๆเลยขอบคุณค่ะ
มาตอบคำถามกับ Sister
Sister
และมาร่วมไลฟ์กับดาวไลฟ์ด้วยสำหรับวันนี้ อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe
ครับผม
กับ
กับ
ช่อง Oh My Sister ครับ
Oh My Sister
บ๊ายบาย